อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะและขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศยามเช้าวันอังคารวันนี้กับรายการน่ารู้น่าดูน่าอยู่น่ากินประจำเช้าวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันอังคารแรกของเดือนพฤษภาคมค่ะเดือนนี้มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเราด้วยนะคะนั่นก็คือวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันที่พระพุทธองค์นั้นท่านทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานด้วยและในวันที่ 19 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็อย่าลืมน้อมจิตน้อมใจระลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณกันนะคะและเนื่องจากว่าใกล้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันแล้ววันนี้ในช่วงแรกของรายการก็เลยอยากจะนำเรื่องราวของพระอริยสงฆ์อีกรูปสำคัญของเมืองไทยเรานั่นก็คือพระราชพรหมยานเถระหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงที่จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่สนใจได้ชมกันแน่ๆในช่วงแรกของรายการในวันนี้ค่ะ
วันนี้ทางรายการมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้นำเสนอประวัติของพระอริยสงฆ์ปฏิสัมภิทายานที่มีคุณูปการแก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาอย่างยากที่จะมีบุคคลใดเสมอเหมือนอีกแล้วทั้งในด้านของการสร้างชาติสร้างความเป็นไทยการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนเป็นที่ยอมรับกันในหมู่พระอริยเจ้าทั้งหลายว่าท่านเป็นมหาโพธิสัตว์ที่มาโปรดชาวไทยและพุทธศาสนิกชนโดยแท้จริง นั่นคือพระราชพรหมยานแห่งวัดจันทารามหรือวัดท่าซุงตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีซึ่งประวัติของท่านมีดังต่อไปนี้ พระราชพรหมยานเถระเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2460 เดิมชื่อสังเวียน เป็นบุตรคนที่3ของนายควงและนางสมบุญสังสุวรรณ เกิดที่ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้อง5 คน ขณะที่ท่านแม่ตั้งครรภ์จะเข้าท้องแม่ แม่นอนฝันเห็นพรหมมีสีเหลืองเป็นทองคำเหมือนพระพุทธรูป นอนลอยมาในอากาศ มีเพชรประดับแพรวๆไปทั้งตัวเข้าทางหน้าจั่วทิศเหนือ เข้ามานั่งทางหน้าตักท่าน แม่ท่านก็กอดไว้ แล้วก็หายเข้าไปในกาย เมื่อเกิดมาใหม่ลุงของท่านหรือหลวงปู่เล็กเกสโร ที่ได้ฌานสมาบัติ ท่านบอกว่าเด็กคนนี้มาจากพรหม ดังนั้นจึงให้ชื่อว่าพรหม แต่ท่านยายชอบเรียกเล็ก ส่วนท่านแม่เรียกพ่อกลาง เมื่ออายุ6 ขวบเข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนประชาบาล วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่ออายุได้ 15 ปี เข้ามาอยู่กับท่านยายที่บ้านหน้าวัดเรไร อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น และได้ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณ อายุ 19 ปีเข้าเป็นเภสัชกรทหารเรือ สังกัดกรมการแพทย์ทหารเรือ เมื่ออายุครบบวชท่านได้อุปสมบท เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2480 เวลา 13 นาฬิกา ณ วัดบางนมโค โดยมีพระครูรัตนาภิรมย์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิหารกิจจานุการเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เล็กเกสโรเป็นพระอนุสาวนาจารย์ อายุ 21 ปีสอบได้นักธรรมตรี อายุ 22 ปีสอบได้นักธรรมโท อายุ 23 ปีสอบได้นักธรรมเอก ระหว่างปีพุทธศักราช 2480 ถึง 2481 ได้ศึกษาพระกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายท่าน อาทิหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโค หลวงพ่อจงพุทธสโรวัดหน้าต่างนอก พระอาจารย์เล็กเกสโรวัดบางนมโค พระครูรัตนาภิรมย์วัดบ้านแพน พระครูอุดมสมาจารย์วัดน้ำเต้า หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อโหน่งวัดอัมพวันหรือวัดคลองมะดัน และหลวงพ่อเรื่องวัดใหม่พินสุวรรณ ซึ่งพระอาจารย์แต่ละรูปของท่านก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระอริยเจ้าทั้งนั้น พุทธศักราช 2481 ท่านได้เข้ามาจำพรรษาที่วัดช่างเหล็ก อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี เพื่อเรียนบาลี ต่อมาสอบได้ปริญญาธรรม3ประโยค ได้ย้ายมาอยู่ที่วัดอนงคาราม หลังจากนั้นได้เป็นรองเจ้าคณะสี่วัดประยูรวงศาวาส เป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโค และย้ายไปอยู่อีกหลายวัด พุทธศักราช 2511 จึงมาอยู่ที่วัดท่าซุง บูรณะซ่อมสร้างและขยายวัดท่าซุง จากเดิมมีพื้นที่ 6 ไร่เศษ จนกระทั่งเป็นวัดที่มีบริเวณพื้นที่ประมาณ 279 ไร่ พุทธศักราช 2527 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสุธรรมญาณเถระ พุทธศักราช 2532 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชพรหมยานไพศาลภาวนานุสิทธิ์ มหาคณิตสอนบวรสังฆาราม คามวาสี ตลอดระยะเวลาที่อุปสมบทอยู่ หลวงพ่อพระราชพรหมยานได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์กล่าวคือ ทางด้านชาติได้สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน จัดตั้งธนาคารข้าว ออกเยี่ยมเยียนทหารหาญของชาติและตำรวจตระเวนชายแดนตามหน่วยต่างๆ เพื่อปลุกปลอบขวัญและกำลังใจ และแจกอาหาร ยา อุปกรณ์อำนวยความสะดวกและวัตถุมงคลทั่วประเทศ ทางด้านพระศาสนาได้สั่งสอนพุทธบริษัทศิษยานุศิษย์ให้มุ่งพระนิพพานเป็นหลัก โดยให้ประพฤติปฏิบัติกาย วาจา ใจ ในทาน ในศีล และในกรรมฐาน10 ทัศและมหาสติปัฏฐานสูตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกมโนมยิทธิ อันเป็นหนึ่งในหลักสูตรของพระพุทธศาสนา ที่สามารถทำให้ผู้เข้ารับการฝึก สามารถที่จะศึกษาและพิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์ ก่อนเกิดมาจากไหน เมื่อตายความดีขนาดนี้จะไปไหน ทราบว่าผู้ตายนั้นอยู่ที่ไหนจะได้หมดสงสัยเรื่องนรกสวรรค์ไปพบไปเห็นเองได้โดยเฉพาะเรื่องนิพพานกรรมฐานที่ท่านได้อบรมเผยแพร่ให้ลูกหลานและพุทธบริษัทได้เข้าถึงและเพื่อความพ้นทุกข์โดยแท้จริงเป็นการฝึกที่ไม่ยากเพียงแต่ศีลห้าต้องบริสุทธิ์เชื่อในพระพุทธเจ้ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจแต่เมื่อใครฝึกได้แล้วต้องรักษาความดีนี้เอาไว้ให้มั่นคงถ้าปล่อยให้เสื่อมไปถือเป็นการปรามาสพระพุทธเจ้าเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าซึ่งเด็กๆนักเรียนถ้าได้ฝึกจะมีผลดีต่อการศึกษาเป็นอย่างยิ่งมีความสงสัยในเรื่องใดสามารถรู้ได้ด้วยตนเองและประโยชน์อีกมากมายนับเป็นอเนกอนันต์พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานเถระท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความเคารพและยึดมั่นต่อพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่งสิ่งไหนที่องค์พระจอมไตรท่านสั่งท่านไม่ขัดพระพุทธดำรัสโดยเด็ดขาด ตลอดชีวิตในสมณเพศของท่านท่านได้สงเคราะห์ลูกหลานพุทธบริษัท ทหารทุกหมู่เหล่าด้วยความเมตตามาโดยตลอดหาที่สุดมิได้แม้ร่างกายของท่านจะเจ็บป่วยขนาดไหนท่านก็ต้องออกมาสงเคราะห์หากลูกหลานจะได้รับผลแห่งการอบรมสั่งสอนแม้เพียงคนเดียวท่านก็ไม่เคยบ่นหากเป็นผลแห่งความดีที่ลูกๆจะได้รับท่านได้สั่งสอนให้ลูกศิษย์และพุทธบริษัทในประเทศไทยและต่างประเทศเป็นจำนวนมากได้เข้าถึงไตรสรณคมและพระนิพพานนับได้ว่าเป็นคุณูปการแก่ชาวพุทธเป็นอย่างยิ่งสมกับการตั้งสัจจาธิฐานเมื่อครั้งลาพุทธภูมิที่ต้นตะเคียนคู่ณวัดโพภาวนารามจังหวัดชัยนาทว่าขอบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว16อสงไขยกับแสนกัป ทั้งนี้ก็เพื่อปรารถนาที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้เข้าถึงพระนิพพาน และเจตนาใดที่ข้าพเจ้าได้ตั้งนโมปณิธานเพื่อพระโพธิญาณข้าพเจ้าขอลาพระโพธิญาณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อปรารถนาที่จะได้อรหันตผลและเป็นกำลังให้องค์พระทศพลสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปีนับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนั่นคือการตั้งสัจจาธิฐานของท่าน ในการอบรมสั่งสอนพุทธบริษัทท่านจะเน้นอยู่ที่พระนิพพานเป็นหลักหากทุกคนมีความตั้งใจจริงและเอาจริงมีอิทธิบาทสี่มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากท่านเป็นพระแท้ที่ทรงความเมตตาเป็นผู้รู้จริงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระญาณสิทธาจารย์หรือหลวงปู่สิมพุทธาจาโรแห่งวัดถ้ำผาป่องจังหวัดเชียงใหม่ศิษย์องค์สำคัญของหลวงปู่มั่นเคยกล่าวเอาไว้ว่าหลวงพ่อพระมหาวีระซึ่งเป็นสมณศักดิ์ในสมัยนั้นท่านแจ้งทั้งทางโลกแจ้งทั้งธรรมคือเรื่องที่อยากรู้นั้นนึกจะรู้อะไรแล้วก็รู้ไปหมดความรู้มันเกิดขึ้นมาเองแม้ไม่ได้เรียนไม่ว่าเรื่องจักรวาลหรือธรรมะขึ้นชื่อว่าพระหรือคนก็ตามไม่ต้องเห็นหน้าแค่รู้ชื่อก็ทราบว่าเป็นอย่างไรอันเป็นผลเนื่องมาจากการปฏิบัติแห่งการจบกิจของพระพุทธศาสนา พระราชพรหมยานเถระท่านได้แต่งหนังสือคำสอนกว่า 15 เรื่อง และบันทึกเทปคำสอนกว่า 1,000 เรื่อง นอกจากนี้ยังได้แสดงธรรมเทศนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เป็นครั้งคราว นอกจากนี้ยังเดินทางไปสงเคราะห์คณะศิษย์ในต่างจังหวัดและในต่างประเทศทุกๆปี ทางด้านวัตถุท่านได้ช่วยสร้างพระพุทธรูปและถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนามากกว่า 30 วัด รวมทั้งการบูรณะฟื้นฟูวัดท่าซุง ด้วยเงินกว่าหลายพันล้านบาท ได้สร้างพระไตรปิฎก หนังสือมูลกัจจาย และถวายผ้าไตรแก่วัดต่างๆ ปีละไม่ต่ำกว่า 200 ไตร ทางด้านพระมหากษัตริย์ ท่านได้สนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการจัดตั้งศูนย์สงเคราะห์ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ศูนย์นี้ได้ดำเนินการสงเคราะห์ราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 งานของศูนย์รวมทั้งการแจกเสื้อผ้าอาหารและยารักษาโรคแก่ราษฎรผู้ยากจน การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ การส่งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกรักษาพยาบาลราษฎรผู้เจ็บป่วย การให้ทุนนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน การบริจาคทุนทรัพย์ให้แก่มูลนิธิและโรงพยาบาลต่างๆ นับได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน เป็นปูชนียบุคคล เป็นพระอริยสงฆ์ผู้อยู่ด้วยความเมตตา ความกรุณาเป็นปกติ พร่ำสอนธรรมะและสิ่งที่เป็นประโยชน์ และสงเคราะห์เกื้อกูลมหาชน ด้วยความเมตตามหาศาล สมกับเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสแท้อีกองค์หนึ่ง ปัจฉิมโอวาทของท่านในวันที่ 28 ตุลาคม 2535 เมื่อพบกับลูกศิษย์ครั้งสุดท้าย ท่านได้สั่งสอนศิษย์ว่า ลูกเอ๋ย นี่ก็เป็นธรรมดาของร่างกาย มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตายเป็นธรรมดา สังขารมันเป็นอนิจจังไม่เที่ยงหรอก ทุกขังตอนอยู่มันก็เป็นทุกข์ แต่ผลที่สุดมันก็เป็นอนัตตาสลายไปมีแค่นี้ อย่ามายึดสังขารพ่อเลยต่อมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้อาพาธด้วยโรคปอดบวมอย่างแรง และติดเชื้อในกระแสโลหิต เข้ารักษาที่โรงพยาบาลสิริราช และมรณภาพที่โรงพยาบาลสิริราช เมื่อวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 เวลา 16:10 น.นับได้ว่าประเทศไทยได้สูญเสียพระเถระองค์สำคัญที่สุดองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา ยังความโศกเศร้าแก่ชาวพุทธและวงการสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานดับขันสู่พระนิพพานนั้น ท่านได้บอกกับศิษย์เอาไว้ว่า หากพ่อมรณภาพไปแล้วไม่ต้องฉีดยากันศพเน่าหรือรีบเผาให้รอดู3 วัน 7 วันจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะสงเคราะห์ หลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว ต่อมาได้บรรจุสรีระศพของท่านลงในโลงแก้ว ปรากฏว่าได้เกิดมหัศจรรย์ดังที่ท่านเคยบอกเอาไว้ ปรากฏว่ามีพระธาตุองค์เล็กละเอียด เสด็จมาจับที่ใบหน้าเป็นจำนวนมาก สร้างความปิติแก่พุทธบริษัทเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้ศพของท่านประดิษฐานไว้ในโลงแก้วไม่เน่าเปื่อย ให้ศิษยานุศิษย์ได้มาสักการะ อยู่ที่วิหาร100 เมตร และมีท่านพระครูปลัดอนันต์พัทยาโน เป็นเจ้าอาวาสสืบทอดปฏิปทาของท่านสืบมา ศิษยานุศิษย์และพุทธบริษัทที่ทราบถึงคุณความดีของท่าน ก็เข้ามารับการฝึกอบรมมโนมยิทธิ และทำบุญสังฆทานกันอย่างเนืองแน่น เหมือนเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่ซอยพหลโยธิน 8 หรือซอยสายลมกรุงเทพ และที่วัด สมดังที่พระเดชพระคุณท่านต้องการสงเคราะห์ลูกหลานให้ถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบัน ท่านได้ทิ้งมรดกที่สำคัญให้ชาวพุทธได้ปฏิบัติ และรักษาเพื่อความสุข ให้เราได้หนีจากวัฏสงสาร และพบกับแดนอันเกษมนั่นก็คือพระนิพพานนั่นเอง
ก็ต้องถือได้ว่าพระราชพรหมยานเถระหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงที่จังหวัดอุทัยธานีนั้นท่านมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะน้อมนำให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมกันมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะใครที่สนใจอยากจะไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ร่วมพิสูจน์สัจธรรมแห่งพุทธศาสนาก็เชิญได้ที่วัดท่าซุงที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ